หลังจากนี้คือหลิงออมคู่แท้แน่นอนไม่ไปไหน
ตาม ไม่ไปไหนก็ยังอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันเป็นนานๆด้วยนะ
ใช่ใช่
คลิปนี้อยู่ไม่ได้แล้วค่ะ เมื่อพี่หลิงน้องออมตอบคำถามพี่ๆสื่อกับคำถามที่ว่า หลังจากนี้หลิงออมคู่แท้แน่นอนไม่ไปไหน พี่หลิงตอบว่าไม่ไปไหนก็ยังอยู่ด้วยกัน น้องออมผู้เสริมอยู่ด้วยกันไปนานๆด้วยนะ พี่หลิงผู้เสริมต่อว่าใช่ใช่ทุกคนเข้าใจเรื่องยัง ทุกคนรับเรื่องด้วยนะคะหลิงออมจะอยู่ไปอีกนานพวกเราก็จะอยู่กับหลิงออมไปอีกนานๆไว้อีฉันตกใจคำว่าคู่แท้ แล้วไม่มีใครคัดค้านขึ้นด้วยนะ แล้วทั้งพี่หลิงและน้องออมก็ยังตอบคล้อยตามว่าไม่ไปไหน จะอยู่ด้วยกันไปนานๆ นี่ตกลงพี่หลิงน้องออมเปิดตัวแล้วใช่ไหมคะ เล่นไม่ปฏิเสธคำว่าคู่แท้ แบบนี้ก็เป็นการเฉลยเลยสิคะ ขอถามอีกครั้งเขาสองคนเข้าใจใช่ไหมคำว่าคู่แท้เนี่ยใช่ไหม ถ้าเป็นพี่หลิงโดนสัมภาษณ์คนเดียวอาจจะไม่เข้าใจคำถาม แต่น้องออมก็อยู่ด้วย แล้วน้องออมเล่นไม่ปฏิเสธไม่มีชะงักแสดงว่าใช่ มิน่าละตอนนั่งอยู่ในหอท่ามกลางผู้คนมากมาย พี่หลิงน้องออมเอะอะเอาหัวจุ่ม เอะอะดม เดี๋ยวหอมเดี๋ยวกอด โอ้ยจะบ้าหวานให้คนทั้งโลกอิจฉาหนูไปเลย มันชวนให้นึกถึงประโยคของน้องออมที่ว่า ถ้าออมชอบใครออมจะ attack เลย แต่ก็ต้องดูก่อนว่าเขาชอบเราไหม ถ้าเขาชอบเรา เราก็แสดงออกอย่างเต็มที่เลย สาววายก็เห็นน้องออมแสดงออกแบบนี้กับพี่เขาคนเดียว โอเคเลยค่ะสาววายเข้าใจหลิงออมทุกอย่าง แบบนี้ก็เฉลยเลยว่าเป็นคู่แท้ไม่ใช่คู่จิ้น